ลูกอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีจะมองเห็นได้ในระยะแบบนี้ วันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการมองเห็นของลูกนะคะตั้งแต่แรกเกิดถึงมองหนึ่งปีนะลูกของเราจะมองเห็นในลักษณะแบบไหนบ้าง ตั้งแต่แรกเกิดนะคะหนึ่งเดือนแรกเกิดเนี่ยค่ะลูกของเราจะมองเห็นได้ในระยะไม่เกินหนึ่งฟุตนะคะแต่จะมองเห็นในภาพที่เบลอๆลักษณะเป็นสีแค่ขาวดำนะคะยังแยกสีไม่ได้สำหรับเด็กในระยะหนึ่งฟุตเพราะฉะนั้นในระยะหนึ่งเดือนนะคะมองไม่มองเห็นไม่เกินหนึ่งฟุตเพราะฉะนั้นระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่นะคะให้นมลูกอยู่เวลาจะพูดคุยหยอกล้อลูกเนี่ยควรที่จะมองหน้าเข้าไปใกล้ๆนะคะในระยะเดือนที่สองนะคะลูกจะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะโดยเฉพาะสีขาวดำแต่ลักษณะก็ยังเป็นเบลอๆอยู่นะคะแต่จะมองสิ่งหรือวัตถุเนี่ยเคลื่อนไหวได้นะคะแต่ยังไม่ชัดเจนพอเข้าสู่เดือนที่สามนะคะลูกจะเริ่มมองเห็นนะคะโฟกัสที่ชัดเจนขึ้นมองเห็นสีสันมากขึ้นแต่จะเห็นสีที่ลักษณะเข้มๆเช่นสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินนะคะสีที่ชัดเจนแม่สีต่างๆเนี่ยลูกจะเริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับอายุ สี่ถึงห้า เดือนอันนี้ลูกของเราจะมองเห็นนะคะภาพเคลื่อนไหวหรือใบหน้าที่เคลื่อนไหวเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นจะจำหน้าคนที่คุ้นเคยโดยเฉพาะคุณแม่นะคะหรือคุณพ่อนะคะจะจำได้ในช่วงอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนพอลูกอายุประมาณ หกถึงแปด เดือนนะคะอันเนี้ยลูกจะเห็นสีสันนะคะชัดเจนมากขึ้นมีโฟกัสมากขึ้นนะคะจำหน้าคุณพ่อคุณแม่หรือคนเลี้ยงนะคะได้มากขึ้นแล้วก็จะมองเห็นในระยะประมาณหกเมตรสำหรับเด็กอายุประมาณ หกถึงแปด เดือนจะมองเห็นในระยะไกลขึ้นแล้วก็แยกสีได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะพอลูกช่วงอายุประมาณเก้าเดือนถึงสิบสองเดือนหรือว่าถึงหนึ่งปีอันนี้ลูกจะมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นมีโฟกัสนะคะในระยะใกล้ไกลได้ชัดเจนมากขึ้นอ่าลูกจะชอบการเล่นหยอกนะคะที่ใช้สายตาเช่นการเล่นจ้าเอการเล่นซ่อนแอบนะเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อลูกตาได้ดีมองได้ชัดนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะมีการกระตุ้นพัฒนาการด้านสายตาของลูกไม่ว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะสีสันเล่นซ่อนแอบเล่นจ้าเอนะคะสิ่งเหล่านี้ควรที่จะมีการกระตุ้นสำหรับการมองเห็นหรือว่ากล้ามเนื้อลูกตาลูกหากคุณแม่ไม่มั่นใจนะคะว่าลูกของเราเอ๊ะมองเห็นชัดไม่ชัดในช่วงพัฒนาการเดือนต่างๆนะคะที่โค้ชพูดมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะพาลูกของเราไปพบคุณหมอนะคะเพื่อให้คุณหมอตรวจดูว่าลูกของเรามีการมองเห็นหรือมีสายตาที่ผิดปกติไหมนะคะในช่วงอายุประมาณเก้าเดือนถึงหนึ่งปีนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆที่มาฝากสำหรับคุณแม่เรื่องการมองเห็นของลูกตั้งแต่แรกเกิดถึง หนึ่ง ปี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ